สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ kapook ออกง่ายได้ชัวร์กันอีกเช่นเคยนะคะ และคลิปนี้เนี่ยเราก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ กระบะพร้อมใช้งานในราคาเพียงหลักหมื่นเท่านั้น คุณผู้ชมใครตามหาอยู่ไว้เข้าสวนเข้าไร่นะคะคันนี้ใช้งานได้อย่างดีตามปกติยางปีใหม่ทั้ง 4 เส้นนะ ปี 2022 แล้วก็ภาษีพรบครบไม่มีขาดเล่มก็มีครบพร้อมโอนค่ะคันนี้นะคะนั่นก็คือรุ่น Toyota Mighty X 2.4 Extra Cab นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลปี 1995 ค่ะคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยได้ระบบเกียร์แมนนวลสภาพพร้อมใช้งานมากๆ จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยราคาหน้าป้าย 119,000 บาท วันนี้ปุกขายเพียง 99,000 บาทเท่านั้น ใครตามหาอยู่รีบด่วนเลยเข้ามาคันเดียวค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านตีเทิร์นเข้ามานะคะ เจ้าของเดิมก็เอามาเทิร์นกับตัว Toyota Hilux Revo ตอนเดียวของเราไปนั่นเองนะคะ สภาพมันก็จะเป็นเดิมๆมาจากเจ้าของกันมาแบบนี้เลย แต่เรียกได้ว่าตัวเจ้าของเดิมเนี่ยนะคะ เจ้าของเขาดูแลดีมากๆคุณผู้ชมอย่างตัวยางเนี่ยปี 2022 ยี่ห้อ Bridgestone ทั้ง 4 เส้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าสภาพดีไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอน 100% ค่ะคุณผู้ชมคันนี้จะได้เป็นสีเขียวเดิมโรงงานนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเลยว่าภาษีพรบมีครบไม่มีขาดนะคะ แล้วก็ด้านในของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าติดฟิล์มกันมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดกันอย่างแน่นอน ด้านในนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้เป็นระบบแอร์เย็นฉ่ำนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องเล่นนะคะ Panasonic นะคะใส่เทปได้ฟังวิทยุได้ค่ะ ระบบต่างๆใช้งานได้ตามปกติเลยสำหรับคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเกียร์แมนนวลกันอีกด้วย ตัวรถเนี่ยนะคะ ถือว่าน่าใช้งานนะคุณผู้ชมค่ะ ราคาก็ถูกก็ดีนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมก็ยังดูแลมาให้อย่างดีอีกด้วยนะคะ ด้านหลังนี้จะเป็นรุ่น Extra Cab ก็จะมีพื้นที่ในการนั่งโดยสารด้านหลังได้ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยค่ะสำหรับด้านท้ายนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะสภาพนะคะ ก็เดิมๆกันมาแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ เข้าสวนเข้าไร่คือไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะคุณผู้ชมลดราคาหลักหมื่นนะคะ แต่ว่าบรรทุกของได้อย่างสะดวกก็คือคุ้มแล้วจริงๆนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็สามารถวางของวางอะไรได้นะคะ มีตัวล็อกตัวเหนี่ยวอะไรรั้งอะไรคืออยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ รับประกันคัสซีสวยคัสซีตรงเลขถังเลขเครื่องตรงโอนได้แน่นอน 100% นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถฝั่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะมาพร้อมกับตัวภายในนะคะ ก็คือเป็นตัวพวงมาลัย power นะคะ ตัวรถเนี่ยสภาพถือว่าสวยงามแล้วก็พร้อมใช้งานเลขไมล์อยู่ประมาณ 480,000 นะคะ 8,000 กิโลเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมคะเลขไมล์ประมาณนี้ถือว่าคุณผู้ชมก็เทียบกับตัวปีรถนะคะอันนี้ก็ถือว่าใช้งานกำลังแบบพอดิบพอดีเนาะตัวรถเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆซอกสีเดิมจากโรงงานสติกเกอร์เหรียญบาทก็เดิมอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์ครอยดอทจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้อย่างที่บอกค่ะ มีเล่มทะเบียนนะคะ มีชุดโอนลอยครบพร้อมโอน และเดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นตัว 2.4 ลิตรดีเซลเครื่องโตโยต้าเดิมๆค่ะ คันหน้าเดิมอยู่ครบ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ คันนี้แผ่นเพนมูลเดิม สติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็อยู่ครบ ฝากระโปรงก็เดิมบางกันมาแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะคันนี้ขออนุญาตขายตามสภาพเพราะว่าราคาถูกและราคาดี และพร้อมใช้งานแล้วจริง ๆนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อกระปุกเข้ามาได้เลยที่ 098 980 7503 คันนี้ขออนุญาตขายเงินสดเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้จริง ๆ ค่ะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สกปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ